ช่วงนี้ที่นอร์เวย์จะมีเห็ดออกมามากมายนะคะ ซึ่งเป็นฤดูเห็ดของเขานะคะ จะมีจนถึงเดือนตุลาเลยค่ะ ได้เข้าไปดูเมนูของชาวนอร์เวย์ เมนูเขามีมันก็หลากหลายนะคะ ทั้งแบบ ผัดเห็ดใส่เบคอน หรือจะทำเป็นซุปเห็ด ซึ่งมันก็มีการใส่นม ใส่เนย ใส่ครีม หรือน้ำมันนะคะ เข้าไปค่ะ คือคนที่นี่เขาก็กินกันแบบนี้ อย่างวันนี้เรามา กินข้าวป่ากันเนี่ย ทุกอาทิตย์ค่ะ จะมาที่นี่นะคะ แล้วก็จะมาย่าง bbq กินกัน ซึ่งมันเป็นขนบธรรมเนียมของเขานะคะ มันอร่อยค่ะ แต่มันก็เจือไปด้วยการสะสมพิษเข้าไปในร่างกายเรื่อยๆ เพราะว่าทานไขมัน มันเนย ก็จะไปสะสมในร่างกายใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้เรามีคอเลสเตอรอลสูงใช่ไหมคะ ตามเส้นเลือดบ้าง ตามหัวใจบ้าง มันก่อพิษในร่างกายเหมือนกัน แล้วจะหาเมนูไหน ที่จะมาถูกใจสุขภาพของเรา แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวตามแอนย่ามาเลยค่ะว่า เราจะมีเมนูอะไร เมื่อได้เห็ดแล้วก็นำมาทำความสะอาดนะคะ โดยใช้มีดตัดส่วนโคนที่ติดดินนะคะออกนะคะ การนำเห็ดไปล้างน้ำ ไม่ว่าจะเป็นชาวนอร์เวย์หรือชาวอังกฤษก็ไม่นิยมนะคะ ที่จะเอาเห็ดไปล้างน้ำค่ะ เขาก็แค่ใช้แปรงค่ะมาปัดปัดออกเท่านั้นเอง เพราะว่าการนำเห็ดไปล้างน้ำนั้น จะทำให้เห็ดน่ะ ดูดน้ำเข้ามาเพิ่มมากขึ้น ทั้งที่เห็ดก็มีน้ำในตัวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะอาจจะเสียรสชาติไปด้วยนะคะ ในการทานนะคะ ทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ ชาวนอร์เวย์จะชอบมากเลยค่ะ ที่จะทำ bbq hot dog กันนะคะ หรือย่าง hot dog กันนะคะ ที่นัดพบทำ bbq กัน ก็คือเป็นบ้านหลังเล็กๆที่เขาสร้างไว้ในเขตป่าของเขาเองนะคะ ชาวนอร์เวย์จะนิยมทาน hot dog มากนะคะ ไม่ว่าจะเดินเข้าไปห้างหรือร้านที่ไหนจะเป็นอาหารแบบคือเลือกทานได้ง่ายๆค่ะ แต่เมนูของแอนย่าวันนี้จะเป็นอาหารคลีนนะคะ ขอเอาใจเพื่อนๆชาวอีสานหน่อยค่ะ โรยเกลือและเหยาะน้ำปลายกขึ้นเตาเลยค่ะ ข้าวกล้องร้อนๆค่ะ โปรตีนเยอะมากๆเลยค่ะ ขอฝากทุกคนนะคะ มีโอกาสก็คือให้เลี่ยงอาหารที่มีส่วนผสมของน้ำมัน เนย แล้วก็ครีมพวกนี้แหละค่ะ ทานอาหารที่มันเป็นแบบอาหารคลีนจริงๆนะคะ คือแบบนี้ค่ะ เป็นธรรมชาตินะคะ ให้ธรรมชาติบำบัดร่างกายเรานะคะ คำสุดท้ายกินแบบเมี่ยงบ้านเราเนาะค่ะ คนอุบลเขาก็จะกินเมี่ยง กู๊ดค่ะ